Let's lift the name of Jesus tonight. Come on!
Welcome to N U ChristianClub.
欢迎加入那律学大学基督教分会。
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ชมรมคริสเตียนมหาวิทยาลัยนเรศวร เย้
ชมรมคริสเตียนของเรานะคะ ก่อตั้งโดยผู้ที่เชื่อและวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ค่ะ
ว้าว สองห้าสี่หนึ่ง
ใช่แล้วค่ะ นานมากๆเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ นานมากๆเลย ซึ่งวัตถุประสงค์ของชมรมคริสเตียนนะคะก็คือการส่งเสริมภาวะการเป็นผู้นำและเสริมสร้างศักยภาพในตัวของนิสิตเพื่อใช้ชีวิตตามหลักพระคัมภีร์ นั่นก็คือการเป็นเกลือและแสงสว่างเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเอง ผู้อื่นและสังคมต่อๆไปค่ะ
โหดีมากเลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูกันนะคะว่าชมรมของเรามีโครงการดีๆและกิจกรรมดีๆอะไรบ้าง
ไปดูกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยค่ะ โครงการที่หนึ่งนะคะ โครงการ Good Thinking for Good Life
Good thinking for good life.
Yeah เป็นโครงการสำหรับนิสิตชั้นปีที่หนึ่งโดยเฉพาะค่ะ เพื่อวางรากฐานชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัย และเพื่อให้นิสิตมีความรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม และทัศนคติเพื่อการใช้ชีวิตที่ดีค่ะ
หืม เป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะคะ ก็อยากเชิญชวนน้องๆทุกคนเข้าร่วมโครงการดีๆแบบนี้ด้วยกันค่ะ โครงการที่สอง Step Up for Better Life
Step up for better life.
ยาค่ะ เพื่อสร้างคริสเตียนที่เป็นต้นแบบที่ดีในรั้วมหาวิทยาลัย โดยเน้นหลัก สี่ ดี นั่นก็คือ เรียนดี ชีวิตดี ความสัมพันธ์กับผู้อื่นดี และภาวะผู้นำดีดีค่ะ
โห เป็นการพัฒนาลักษณะชีวิตนิสัยของเราได้ดีจริงๆนะคะ
ค่ะ
โครงการที่สาม โครงการสบาโตศักดิ์สิทธิ์ เป็นการจัดรอบนมัสการสำหรับนิสิตและบุคลากรในรั้วมหาวิทยาลัย ที่ไม่สามารถมาร่วมนมัสการในรอบเช้าได้ เราจะเริ่มรายการเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องชมรมคริสเตียนมาด้วยกันนะคะ
โครงการที่ สี่ ค่ายเสริมสร้างชีวิตคริสเตียนภาคเหนือ เป็นการถือเทศกาลอยู่เพิงตามหลักพระคัมภีร์ ซึ่งแบ่งปันความรู้ ประสบการณ์ และสร้างเสริมชีวิตร่วมกันกับพี่น้องคริสเตียนในเขตภาคเหนือค่ะ ไปด้วยกันนะคะ
โครงการที่ ห้า ค่ายเสริมสร้างความรักผูกพัน เป็นการถือเทศกาลปัสกา ตามหลักพระคัมภีร์ เสริมสร้างความรู้ ประสบการณ์ และสร้างเสริมชีวิตร่วมกันกับพี่น้องคริสเตียนทั่วประเทศค่ะ
โครงการที่ หก คริสต์มาสแห่งพระคุณ เป็นโครงการที่ระลึกถึงการกำเนิดของพระเยซูคริสต์และความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาส เพื่อนำการอวยพระพรของพระเจ้ามาสู่นิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรและเราทุกคนค่ะ
โครงการที่ เจ็ด Rise Up เป็นการแสดงความรักของพระเจ้า ผ่านการแสดงและการร้องเพลงจากกลุ่มพี่น้องประเทศเกาหลี ซึ่งในงานจะมีการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมไทยเกาหลี อาหาร และมีบทเพลงเพราะๆให้ฟังค่ะ
สุดท้ายค่ะ โครงการที่ แปด โครงการรักมอนอ เป็นการรวมพลังของชมรมด้านคุณธรรม จริยธรรม ซึ่งทุกชมรมจะร่วมทำกิจกรรมดีๆ ที่แสดงความรักต่อมหาวิทยาลัยและสังคมค่ะ
นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมพิเศษอื่นๆมากมายจากทางชมรม เช่น กิจกรรมการร้องเพลงแคโรลลิ่งในช่วงเทศกาลคริสต์มาส เพื่อนำความสุขไปสู่ผู้คนมากมายผ่านการร้องเพลงค่ะ
กิจกรรมต่อไปค่ะ เทศกาลวันวาเลนไทน์ ในช่วงเดือนแห่งความรัก เพื่อแบ่งปันความรักของพระเจ้า ให้แก่นิสิตมหาวิทยาลัยนเรศวรได้เข้าใจ และรู้จักความหมายความรักของพระเจ้าอย่างแท้จริงค่ะ
และยังมีกิจกรรมพี่สอนน้อง เป็นการเพิ่มเติมความรู้ด้านวิชาการให้แก่น้องๆ เพื่อให้น้องๆได้มีความเข้าใจในวิชาการเรียนมากขึ้นค่ะ
และนอกจากนี้ยังมีพันธกิจ ไอเซิร์ฟ และซินเนจี้ กลุ่มเยาวชนคริสเตียนจังหวัดพิษณุโลก ชมรมคริสเตียนมหาวิทยาลัยนเรศวร และทุกหน่วยงานคริสเตียน เรารวมพลังกันเพื่อนำพระพร พระคุณ ความรักของพระเจ้ามายังแผ่นดินนี้
เราเชื่อมั่นว่าพระเจ้าจะทรงบัญชาพระพรอันยิ่งใหญ่ ผ่านความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของเราทุกคน เอเมนไหมคะ
เอเมนค่ะ ขอผู้เชื่อทุกคนมาร่วมเติมพลังความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชมรมคริสเตียน และกิจกรรมดีๆของพวกเราร่วมกันนะคะ
สุดท้ายนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลัง และอวยพรน้องๆทุกคนค่ะ พระเจ้าอวยพรค่ะ
พระเจ้าอวยพรค่ะ